เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันการตัดพื้นหลังภาพเดี่ยวเพื่อที่จะเอาไปใส่ในปกประเมินนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรม Photoshop ในการตัดภาพหรือใช้ PowerPoint ในการตัดภาพนะคะ เราจะมีเทคนิคง่ายๆในการตัดพื้นหลังออกมาให้เนียนกริบเลยนะคะ ไปดูขั้นตอนในการตัดพื้นหลังออกได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูก็ดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์นะคะที่คุณครูโลสอนในการทำปกข้อตกลงนะคะ ก่อนหน้านี้จะมีคลิปวิดีโอที่คุณครูสอน คุณครูสามารถไปดาวน์โหลดไฟล์ได้นะคะอันดับแรกนะคะ คุณครูมาที่หน้า Google นะคะ ของคุณครูนะคะ แล้วทีนี้พิมพ์คำว่า remove background นะคะ ตรงค้นหาของ Google นะคะ พิมพ์ตรงนี้อ่าคำนี้นะคะ remove background นะคะ อันนี้คุณครูได้มีการค้นหาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นคุณครูก็เลือกอันแรกนะคะที่ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า remove background from image นะคะ ตรงนี้นะคะ พอเข้ามาถึงหน้าต่างนี้ก็จะเห็นนะนะคะคำว่า upload image นะคะ คุณครูก็เตรียมภาพที่จะเอามาใส่มาอัปโหลดนะคะ จะเป็นภาพเดี่ยว ชุดปกติขาว ชุดสีกากี หรือชุดสุภาพที่คุณครูจะเอาไปใส่ในปกได้เลยนะคะอะพอคุณครูเตรียมภาพมาแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถกดคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลด image ตรงนี้นะคะอ่าคุณครูก็เตรียมภาพมาเลยนะคะอ่าก่อนอื่นนะคะ คุณครูแหม่มก็เตรียมภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้เป็นภาพนี้นะคะ ภาพชุดปกติขาวภาพนี้เราก็สามารถเลือกนะคะ ได้เลยก็กด Open ค่ะอ่ารอสักประมาณ สอง วินาทีนะคะอ่าเขาก็จะตัดภาพพื้นหลังให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นภาพเดี่ยวของเรานะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ตัดแบบง่ายนะคะ คุณครูก็สามารถดาวน์โหลดภาพนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็จะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดตรงสีฟ้าๆปุ่มนี้นะคะ คุณครูก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็รอประมาณ ห้า วินาทีนะคะ ไปที่ไฟล์ PowerPoint อ่านะคะ ตัวอย่างนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่ครูแหม่มนะคะ ไปลบพื้นหลังออกโดยใช้โปรแกรม Remove Background นะคะ ทีนี้เราจะใช้รูปเมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ มาเปลี่ยนปกนี้นะคะ ปกที่สองนะคะ เป็นชุดปกติขาวนะคะ ที่เราเอาพื้นหลังออกเมื่อกี้โดยใช้โปรแกรม Remove Background นะคะ เราก็มาที่แทรกค่ะ แล้วก็มาที่รูปภาพนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าอุปกรณ์นี้นะคะ จากนั้นนะคะ ก็ไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดของคุณครูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ดาวน์โหลดของครูแหม่มนะคะ คุณครูก็คลิกเลือกรูปภาพที่เราอ่า remove background ลงมานะคะ ตรงนี้ แล้วก็กดคำว่าแทรกนะคะ อ่า รูปเขาก็จะมาลบ background ให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ชุดปกติขาวนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเนียนกริบพอสมควรนะคะ เราก็สามารถนำมาแทรกลงในปกของเราได้นะคะ อ่า พอเราแทรกมาแล้วนะคะ เราก็กดคลิกขวารูปภาพนะคะ แล้วก็ย้ายไปไว้หลังสุดนะคะ อ่า ก็จะอยู่ข้างหลังป้ายชื่อนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดส่วนเกินนะคะ ออกส่วนไหนที่คุณครูไม่ชอบ อ่า อย่างเช่นส่วนขาเราไม่อยากให้เห็นขานะคะ เราสามารถ crop ตัดรูปภาพได้นะคะ โดยใช้ อ่า โปรแกรม crop ตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็กด crop ตัดนะคะ เราก็สามารถตัดส่วนขาออกนะคะ แล้วก็กด crop ตัดอีกรอบนึง อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ก็ขยับรูปของเราลงมานะคะ จากนั้นเราก็สามารถขยายนะคะ ขยายให้ใหญ่ขึ้น แล้วแต่เราว่าจะขยายให้เล็กลงหรือใหญ่ขึ้นนะคะ เราก็จะได้รูปปกของเราที่เป็นภาพเดี่ยวนะคะ ไม่มีพื้นหลังนะคะ โดยใช้โปรแกรม Remove Background นะคะ แล้วก็ใช้อย่างง่ายๆนะคะ เราสามารถนำมาใช้นะคะ ในส่วนของรูปชุดสุภาพของเรานะคะ รูปประมาณนี้นะคะ แล้วก็รูปชุดสุภาพอีกรูปนึงนะคะ ได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ remove background พื้นหลังเพื่อที่จะนำมาทำปกประเมินวิทยาฐานะ หรือปกบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางานของคุณครูได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณครูนะคะ ก็ฝากกดติดตาม YouTube ห้องสื่อครูโลนะคะ แฟนเพจห้องสื่อครูโลด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ